พระเอกของหุ้นไทยในวันนี้เป็น Advance ครับบวกขึ้นมา 8 บาทนะครับส่งผลบวกกับดัชนีหุ้นไทยถึง 2.2 จุดนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น DTAC นะครับเป็นโกลพลังงานเป็น Big C แบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์นะครับจากนโยบายของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประมูล 4G เรื่องของกำลังซื้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับทำให้หุ้นค้าปลีกบางตัวราคาขยับขึ้นมาแนวโน้มของหุ้นไทยหลังจากนี้จะยังคงลุ้นได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับไปคุยกันกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะครับจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้หุ้นไทยวันนี้สดใสทีเดียวนะครับมาปิดได้จุดสูงสุดของวันด้วยวันพรุ่งนี้มีโอกาสลุ้นบวกต่อไหมครับ
วันพรุ่งนี้ก็เรายังอาจจะเห็นตลาดขึ้นไปเทสตรงระดับใกล้ๆ 1,400 นะครับ
ครับผม
เพียงแต่ว่าลักษณะการขึ้นของตลาดเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้ขึ้นทุกบริษัท
ครับ อ๋อฮะ
นะครับคงเป็นลักษณะเริ่มเป็นลักษณะ selective มากขึ้น
ครับ
นะครับตอนนี้ที่เราคงเน้นมากก็คงเป็นกลุ่มที่อิงกับ policy นโยบาย
ครับผมใช่
ของรัฐที่จะออกมานะครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตลาดเองผมคิดว่าเราก็คงจะเห็นการขึ้นของตลาดคงไม่เขียวทั้งแผง
ครับ
เหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะครับก็คงเป็นลักษณะอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของดีกรีของการปรับตัวขึ้นของดัชนีเนี่ยมันก็จะไม่ได้รุนแรงมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของตัว รัฐบาลเองนะครับสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือก็ต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นก่อน
ครับผม
นะครับนั่นคือผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ระยะสั้นนะครับที่รัฐบาลคงจะพยายามทำอยู่
ครับกลุ่มไหนที่ยังถือว่าเกาะตามกระแสของนโยบายแล้วก็ยังไม่แพงจนเกินไปฮะ
ตอนนี้เนี่ย ถ้ามองกันในส่วนของกลุ่มโดเมสติกนะครับ
ครับ
ถ้าอิงกับในเรื่องของนโยบายรัฐเนี่ยแน่นอนก็จะมีในส่วนของ commerce ของโรงแรม
อ่าฮะ
นะครับของธนาคาร
ครับ
นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะได้อะไรที่เกี่ยวข้องมากที่สุด
ครับ
นะครับส่วนในเรื่องของรับเหมาก่อสร้างเนี่ย ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าแน่นอนล่ะเราคาดหวังในเรื่องของการลงทุนภาคการลงทุนของรัฐนะครับแต่ว่าการ
ครับ
ปรับในเรื่องของหรือ implement ในเรื่องของโครงการรัฐเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ย
ครับ
บางครั้งมันมีเรื่องของกฎหมายอย่างอื่น
อืม มันกินเวลากว่า
นะครับมันกินเวลากว่าถูกต้องครับ
อืมครับก็คือตอนนี้เน้นไปที่เกาะเรื่องของการเพิ่มกำลังซื้อมากกว่า
ถูกต้องครับ
อืมครับแล้วมีตัวไหน
ถูกต้องครับจุดตรงนั้นเป็นอะไรที่
อ่า
เร็วที่สุด
ครับตัวไหนที่เรายังชอบแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปไหมฮะ
นะครับที่ ถ้าดูในแง่ของ commerce เนี่ยอย่างตอนเช้าที่เราออกรายการเนี่ย
ครับ
เรามองตัว Big C
อ๋อวันนี้ก็เด่นทีเดียว
นะครับ ครับก็เรามองในเรื่องของตัวราคาที่ discount เมื่อเทียบกับ peer หรือเทียบกับ sector
ครับ
นะครับเรามองการฟื้นตัวของตัวยอด same store sale หรือยอดขายของเขา
ครับ
นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าก็ยังมี room อีกตัวหนึ่งที่อาจจะควรจะจับตาก็น่าจะเป็นตัวโฮมโปร
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวเลขออกมาแม้ว่าอยู่ในภาวะที่ ภาวะเศรษฐกิจเราอาจจะไม่ถึงกับดูดีนักเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวเลขไตรมาส 2ของเขาเนี่ยก็ดูโดดเด่นนะครับ
ครับ
ดูโดดเด่นดูแข็งแรง
ครับ
นะครับแต่เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า เราสามารถที่จะเห็น ตัวเลขของเขาเนี่ยปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องได้ในกลางของปี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีรวมของเซอร์ไพรส์ทางด้านบวก
ครับ
นะครับตรงนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตานะครับ
ครับลุ้นตัวที่เน้นลูกค้าต่างจังหวัดจะดีกว่าไหมฮะ
ตัวต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีในส่วนของเช่นสมมติเราพูดถึง CPALL นี่คือกระจายเลยนะครับ
ครับ
CPALL เนี่ยกระจายเลยพูดถึงในส่วนของ global นี่ก็คือรอบนอก
อืม
นะครับแล้วก็โรบินสัน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าดูในภาพเนี่ยต้องบอกว่าสมมติเรามองเรื่อง valuation เนี่ย
ครับ
นะครับ CPALL เนี่ยด้วย business model เนี่ยปลอดภัย นะครับได้ผลประโยชน์ชัดเจนจากเรื่องภาคการบริโภค
อืม ครับผม
นะครับแต่ valuation ตำแหน่งนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ถึงกับถูกนะครับ
อืม
ไม่ถึงกับถูก global เนี่ยเป็นอีกตัวนึงที่ถ้าจะ turn กลับ นะครับ
ครับ
ถ้าได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยนะครับ turn กลับเนี่ย ตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ใน valuation ที่อยู่ข้างล่าง
อืมครับ
แต่ว่า global เองเนี่ยไม่ได้ลิงก์กับการบริโภคตรงๆสักทีเดียว
ครับ
เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ย global เนี่ยลิงก์กับลูกค้าที่เป็นในลักษณะของผู้รับเหมา
อ่าฮะ
นะครับภาคการก่อสร้างของรอบนอก นะครับคล้ายๆกับโมเดลของ Home Pro
ครับ
นะครับแต่ Home Pro เนี่ยจับตลาดกลางขึ้นไป นะครับฉะนั้นเนี่ยการได้ผลประโยชน์โดยตรงจากเรื่อง
อืม
การบริโภคในต่างจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าก็ยังมีขอบขีดจำกัดนะครับ
อืมครับ
ไม่ถึงกับเชื่อมโยงสักทีเดียวโดยตรง
ครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ถามเรื่องของดัชนีคุณชัยพรบอกว่ามีโอกาสลุ้นขึ้นไป1,400เพียงแต่ว่าถ้าจะทะลุ1,400ไปได้มันจะดูค่อนข้างยากหรือเปล่าครับจับจากน้ำเสียงน่าจะหมายถึงประมาณนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่าในส่วนของการที่เราจะ recover เหนือ 1,400 จุดขึ้นไป
อ่าฮะ
ผมคิดว่าระดับตรงนี้เนี่ยเป็นระดับที่ เราเห็นในแง่ของ transaction นะครับของตลาดเนี่ยในวันที่ volume สูงๆนะครับ
ครับ
อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับประเด็นก็คือว่าคนที่ถือหุ้นบริเวณนี้มั่นใจพอหรือเปล่า
อืม
ที่จะถือหุ้นต่อ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าภาพของ factor ต่างประเทศปัจจัยต่างประเทศยังไม่เอื้ออำนวยเนี่ยนะครับ
ครับ คืออาจจะลงมาขาดทุนได้
ใช่ถูกต้อง
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยคนที่ถือหุ้นตำแหน่งนี้ก็อาจจะต้องชั่งใจว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงดี
ครับ
นี่คือโอกาสที่เราได้ขายหุ้นเพื่อปรับเปลี่ยนต้นทุนไหม
อ่าฮะ
นะครับหรือเราคิดว่าระดับ 1,300 จุดเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
ครับ
นะครับฉะนั้นในภาวะที่ผมคิดว่าถ้าเรายังเห็นตลาดต่างประเทศเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่แดงวันเขียววัน
อืม ครับ
future ของตลาดต่างประเทศยังออกลักษณะที่ยังแดงๆอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ
ครับ
ราคาน้ำมัน adjust ลงไปเนี่ยก็จะทำให้คนกลุ่มนี้ผมคิดว่าความเชื่อมั่นมันไม่เต็ม 100% นะครับฉะนั้นเนี่ยการขายเพื่อปรับเปลี่ยนปรับต้นทุนเนี่ยมันมี
อืมถ้า ครับ
ครับ
ถ้าจะปรับพอร์ตตอนนี้ปรับยังไงดีฮะ
ปรับพอร์ตตอนนี้ เรามองผมคงเน้นในเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวกับ domestic มากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่า
คือย้ายมาหุ้นตัวนี้
ใช่เพราะว่าปัจจัยต่างประเทศมันมากมายเหลือเกิน
ครับ
นะครับแล้วก็เรากังวลในเรื่องของจีนไหมเรากังวลในเรื่องของน้ำมันไหมฉะนั้น
ครับ
factor เหล่านี้ครับมันยากที่จะ control มาก
ครับ
แต่ว่าเราอยู่กับหุ้นที่อยู่ในประเทศเนี่ยเราสัมผัสได้
ครับ
นะครับ valuation ไม่ถึงกับ bubble ซะทีเดียวนะครับ
ครับ
พอซื้อได้ฉะนั้นเนี่ยใน นโยบายตอนนี้กลยุทธ์ของเราเนี่ยเราคง เน้นไปในส่วนของหุ้นที่อิงกับ domestic มากกว่า เพราะว่าอย่างน้อยนะครับถ้า
อืม
ต่างประเทศเนี่ยนะครับมีปัจจัยอะไรที่มันผันผวนเนี่ยอย่างน้อยเรามองว่าหุ้นที่เกี่ยวกับ การบริโภคภายในประเทศการลงทุนประเทศเนี่ยรัฐบาลพยายามที่จะ support อยู่
ครับ
นะครับก็จะทำให้ ถ้าปรับตัวลงก็จะลงได้ช้ากว่า
อืมอืมครับ
ครับผม
แล้วช่วงนี้ควรจะถือเงินสดเพิ่มขึ้นมาบ้างไหมฮะ
เงินสดจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็คิดว่าการถือเงินสดอยู่ในระดับประมาณเกือบครึ่งพอร์ตอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผมก็คงไม่ได้มองถึงขนาดแต่มากๆ
อ๋อ เออ
ตลาดจะลงมากๆจนถึงขนาดต้องล้างพอร์ตไม่
ครับ เออ
ถึงขนาดนั้นนะครับผมยังมองว่า
ครับ
โดยตัวเลขของเราเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มันชะลอ นะครับ มันไม่ใช่วิกฤต
ครับ
นะครับมันเป็นตัวเลขที่เราเห็นการชะลอ
ให้มันโตลำบากแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับและเราก็ต้อง
อืมอืม
adjust ไปตามสถานการณ์
อืมครับแต่คือถ้าซื้อข้างล่างได้จนถึงตอนนี้มีกำไรก็อาจจะ
ครับ
take profit ไป
น่าจะ take profit บ้าง take profit บ้างเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า
อืม
ความผันผวนของตลาดหุ้นในตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมันยังสูงมาก
ฮะ
ความผันผวนในราคาสินทรัพย์ที่เราเรียกว่า risky asset นะครับ
ครับ
สินค้าโภคภัณฑ์หุ้นเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
ซึ่งในภาวะที่ความผันผวนสูงขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่เราบอกว่าราคาหุ้นจะยืนได้แล้วอย่างมั่นคงเนี่ยมันเป็นโอกาสที่น้อย
อืม
นะครับฉะนั้นการได้จังหวะที่ดีหาจังหวะในการที่จะขายก่อนเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ
ครับพลังงานเรายังชอบไหมฮะหรือว่าเริ่มไม่มั่นใจละ
พลังงานจริงๆของเราเนี่ยเราค่อนข้างจะ มองในลักษณะที่โทน negative นะครับ
อืม
เพราะว่าเรามองราคาน้ำมันเนี่ยในไตรมาส 3ไม่ดี
ครับ
เรามองปัจจัย2ปัจจัยหลักก็คือในเรื่องของ over supply
ครับ
เรามองในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยผมยังคิดว่ายังอยู่ใน ภาพที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวราคาของหุ้นนะครับที่ลิงก์กับสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็ยังดูแล้วจับต้องได้ยากนะครับ
ครับ ครับแล้วนั่นจะเป็นเหตุผลกดตลาดอีกรอบหนึ่งป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
อาจจะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษหน่อยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับมุมมองของคุณชัยพรนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างระมัดระวังในตลาดหุ้นไทยคือวันนี้เราขึ้นมาได้เยอะก็จริงขึ้นต่อเนื่องด้วยนะครับจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์มาเราก็เห็นหุ้นไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆไต่กลับได้ค่อนข้างเร็วด้วยจนปิดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราแทบจะกลับมายืนจุดเดิมกับจุดปิดก่อนสัปดาห์หน้านั้นเลยนะครับก็คือเหตุการณ์ วันจันทร์ที่ตกลงไปหนักๆเนี่ยเราเอาคืนกลับมาได้ภายในสัปดาห์เดียวแล้ววันนี้ก็มีแรงบวกมาต่อด้วยหุ้นหลายๆตัวมีการขยับขึ้นจากความคาดหวังเกี่ยวกับนโยบายของภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางคุณชัยพรเริ่มกลับมาระมัดระวังหุ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะมองว่าจะผ่าน 1,400 จุดไปเนี่ยคงจะไม่ใช่เรื่องง่าย อาจจะต้องใช้ปัจจัยบวกอะไรที่มากกว่านี้เนี่ยนะครับแต่ช่วงนี้ยังลงทุนได้หรือไม่ก็ยังพอจะหาหุ้นที่น่าสนใจลงทุนได้ด้วยเช่นกันก็คือกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากการลงทุนของภาครัฐจากนโยบายของภาครัฐนะครับแน่นอนการลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจะกระทบกับเรื่องของการลงทุนไม่เหมือนกันนะครับอะไรที่เกิดก่อนนโยบายไหนที่เร่งได้ก่อนเนี่ยอย่างเช่นการกระตุ้นกำลังซื้อ ผ่านโครงการของรัฐบาลที่จะใส่เงินเข้าไปหลักสักประมาณ 50,000 ล้านบาทเพื่อสร้างกำลังซื้อเนี่ยนะครับจะเป็นนโยบายระยะเร่งด่วนที่รัฐบาลจะทำก่อนเพื่อเติมเงินเพื่อใส่เงินเข้าไปสู่ระบบเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกจะเป็นกลุ่มที่ได้รับแรงบวกในระยะสั้นจากมาตรการระยะสั้นของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับ แต่ถ้าหากคาดหวังเป็นระยะกลางจนถึงระยะยาวก็อาจจะเปลี่ยนกลุ่มไปเป็นหุ้นในกลุ่มก่อสร้างซึ่งการลงทุนก็คงจะต้องเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เลือกดูครับว่าคุณผู้ชมเป็นนักลงทุนในระยะไหนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับแล้วก็อย่าลืมดูภาวะของตลาดในประกอบไปด้วยว่าตลาดมันเอื้อหรือว่าเป็นใจ อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับคือตอนนี้ถ้าซื้อเนี่ยซื้อบนต้นทุนแถวดัชนีประมาณ 1,380 จุดเนี่ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ว่าในอนาคตดัชนีจะลงไปต่ำกว่าตรงนี้เรารับได้หรือเปล่านะครับเลือกหุ้นแล้วเนี่ยต้องเลือกต้นทุนด้วยนะครับถ้ามาตรงต้นทุนตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะมีคนที่ได้ต้นทุนถูกกว่าเราอยู่มากพอสมควรแล้วถ้าเขาขายออกมาเขายังมีกำไรอยู่นะครับแต่เราจะไม่มีแล้วนะครับก็ต้องจดตรงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ายังมีเรื่องของการลงทุนมาฝากกันต่อครับ